สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะ เพลงครูเบอรี่ยังไม่มานะคะ ร่าเริงเบิกบานไปก่อนนะจ๊ะ ร่าเริงเบิกบานในดอกก็ได้นะคะ ในดอกหมายถึงอะไร ในดอกหมายถึงไม่มีเพลงเราก็สามารถที่จะร่าเริงเบิกบานได้นะจ๊ะ วันนี้มาเจอกันอยู่มุมข้างนอกนะคะ นี่ครูเพอรี่พาเปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะทุกคนค่ะ Come on baby
เห็นได้ชัดเลยว่ารูขุมขนเล็กลงมาก
โอเคมาแล้ว
ริ้วรอยก็ลดลงด้วยค่ะ หน้าสดออกจากบ้าน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มา ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะจ๊ะทุกคนค่ะ อนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้ก่อนนะคะ อนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้นะคะ
ทำอะไร
และร่าเริงเบิกีบานเพื่อเปิด
ก็ด ไปหมด ชีวิตก็เลยสด
สมองของเรานะคะเปิดี
ด ไปหมด
จิตของเรานะคะ โอเค แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอแล้วกัน วันนี้ครูเพอรี่นะคะ อยู่ อยู่ข้างนอกระเบียงนะจ๊ะ อินเทอร์เน็ตไม่ถึงตรงนี้หรอ
สดใสทุกอย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้าง โอ้ยโอ้ยโชคดี
ดีทำดี
คิดดีทำดีและมีความสุข
เลยมีความสุข
สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบพี
ถูกวิธี
อี คิวและง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไว
ขอให้รวยง่าย
ขอให้รวยให้รวย
ให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
สร้างชะตาให้ตัวเอ ง
ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแหง
มาจ้า มาเจอกันยามเย็นนะจ๊ะวันนี้ครูพริพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ
ดีไปหมด สม อย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะทักทายกันได้เลยนะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอ่ะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
เฮงกับเขา แม้ว่าอินเทอร์เน็ตจะไม่เป็นใจนะคะ แต่เราก็ร่าเริงเบิกบานได้นะคะ ทุกคนจะ แม้ว่าอินเทอร์เน็ตจะไม่เป็นใจแต่หัวใจของเราร่าเริงเบิกบานได้ <laughs> โอเคนะคะ ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย ร้องเองก็ได้ <laughs> โอเคนะจ๊ะทุกคนค่ะ up to internet แล้วกันนะ โอเค ถ้าเธอไม่มา ฉันก็จะไปแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ แม่จะไปแล้วนะ แม่จะไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้นะ ถึง day สิบห้า กันแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ต้องไปสนใจกับอินเทอร์เน็ตนะคะ up to internet นะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเธออยากจะทำงาน เธอก็ทำงานนะจ๊ะ โอเคนะคะ ทุกคนจ๋า แน่นอนที่สุดเนาะ วันนี้เราเดินทางมาถึงนะคะ เราเดินทางมาถึง day สิบห้า กันแล้วนะคะ กับสุดยอดโปรแกรมเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนี้สร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์ไปด้วยกันกับครูสิตานั่นเองนะจ๊ะ สรุปเธอจะไม่มาจริงๆเหรอจ๊ะอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตตื่นตกใจนะคะครูบรีพาเปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะ ขอให้รวยนั้น ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย โอเค อินเทอร์เน็ตแม่คงจะไม่มาจริงๆนะจ๊ะ เอา มาแล้ว
ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่าย ขอให้รวย วยขอให้รวยให้รวย ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแหง ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
ร่าเริงเบิกบานกันก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวแกล้งแกล้ง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแหง ดีไปหมด
สด
สดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
แล้วเมื่อไรจะมี กับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
โอเค สวัสดีพี่ครูดวงรักค่ะ นะคะ โอ้โห เสียงแบบว่า <laughs> สีแดงทรงพลัง วันนี้นะคะ ทุกคนจ๋าพาทุกคน มาเปลี่ยนบรรยากาศดูข้างนอกนะ เสียงก็ยังดังกระทึกมากเลย <laughs> โอเคนะคะ
ขับแกร็บใครว่าง่ายขับรถเป็นอย่างเดียวทำไม่ได้นะ
เราอยู่ข้างนอกแล้วนะ เราไม่ได้ดังนะ โอเคนะคะ
ไปดูเรื่องแรกไปให้สุดจนถึงหมุดลูกค้า
ตรงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
สวยสดใส
เลย
ขอบคุณมากค่ะ โอเคนะ ทุกคนจ๋าเริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเลยนะคะ
พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อินเทอร์เน็ตแม่ก็มามั่งไม่มามั่งนะจ๊ะ อัพทุนอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึง Day สิบห้า กันแล้วนะจ๊ะ ลูกนี้สวยหรูขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหนทางแก้ไขนะคะ อยู่ที่ว่าเรา จะหาทางออกให้กับมันได้หรือเปล่านะคะ อยู่ที่ว่าเรานะคะ บอกกับตัวเองว่าเราไปต่อได้ เราก็ไปต่อได้นั่นเองนะจ๊ะ อย่างเช่นครูเพอรี่เองนะคะทุกคนจ๋าครูเพอรี่ออกมาไลฟ์ข้างนอกเพราะกลัวมันจะเสียงดังหนวกหูคนอื่นเขา <laughs> ก็อุตส่าห์ออกมาข้างนอกแล้วก็ยังเสียงดังมากๆ โอเคนะคะเริ่มกันเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์ แม้ว่าเพลงจะมาหรือเปล่า up to เพลงนะจ๊ะ อินเทอร์เน็ตข้างนอกอาจจะไม่ถึงนะคะ วันนี้ถ้าเราอยากที่จะสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์นะคะวันนี้ เรานะคะ สำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เรามีแล้วหรือยังนะคะบางคน ชอบไปมองหาแต่สิ่งที่ตัวเองขาดชอบไปมองหาแต่สิ่งที่ตัวเองนั้นไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้สิ่งที่ตัวเองนั้นอยากจะได้เนาะมันจะทำให้เป็นความขาดแคลนนะคะวันนี้ถ้าเราอยากที่จะสร้างความโชคดีให้ชีวิตเรา เราต้องมองหาในสิ่งที่เรามีก่อนนะคะ อย่างสมมุติว่าตู้เตียงนอน เสื้อผ้าอาหารน้ำดื่มวันนี้แม้จะมีโควิด <laughs> แม้จะมีโควิดเนาะบอกกับตัวเองเลยกูแม่งโคตรโชคดีเลยฉันแม่งโคตรโชคดีพูดกับตัวเองแบบไหนก็พูดไปอะไรที่มันจะทำให้เราตื่นรู้นะคะครูไปได้เองบางทีก็ชอบใช้คำว่ากูพูดกับตัวเองนะคะ กูแม่งโคตรโชคดีหรือฉันโคตรโชคดีที่สุดเลยแม้ขนาดว่าสถานการณ์โควิด ฉันยังแบบ โชคดีอะโชคดีหลายอย่างมากๆไม่ต้องนะคะไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกไม่ต้อง เราก็ยังมีเงินกินมีเงินใช้วันนี้คุณมองหาความโชคดีให้กับตัวเองให้ได้ก่อนอย่าไปมองในสิ่งที่เราขาดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองในสิ่งที่เราขาด เราจะยิ่งเพิ่มความขาดแคลนเข้าไปใหญ่นะคะดังนั้นคือคุณขอบคุณไปเลยทุกสรรพสิ่งนะคะและตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเราขอบคุณตัวเราเองไปก่อนเลยขอบคุณตัวเราเองแหละนะคะอยากจะสร้างความโชคดีให้เพิ่มขึ้นเราเมื่อเวลาที่เรา สมมุติว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะเมื่อเวลาที่เราจะ เปิดร้านของเรานะคะเราก็หยิบโทรศัพท์มาเนาะ แล้วก็ฟีดฟีดฟีดไปนะคะฟีดไปเจอใครที่ขายดีเราจะต้องไดโวกับเขาแสดงความยินดีชื่นชมไปกับเขาพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแสดงความยินดีเราก็จะได้แบบนั้นเหมือนกันนะคะหรือถ้าเจอใครที่แบบว่าขายไม่ดีเราก็อวยพรให้เขาเราก็อวยพรให้เขาเราก็ ส่งแต่สิ่งดีๆส่งพลังแห่งความยินดีส่งพลังแห่งความเมตตาไปในระหว่างที่เราฟีด Facebook ไปแล้วเราก็นะคะมองหาแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราอยากจะได้ในชีวิตเราจะจะเป็นคนขายดีเราก็ฟีด Facebook ในสิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งที่เราปรารถนาและเราส่ง ส่งแรงไปเลยว่าถ้าใครขายดีนะเจอบิลใหญ่ๆคุณก็ yes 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 นั่นมันของฉันนั่นมันของฉันแน่นอนนะคะดังนั้นนะคะทุกคนจ๋าวันนี้ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ค่ะนะคะแม้ว่าบางทีเราเบื่อกับสถานที่แม้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ชอบที่เรายังคงอยู่ห้องเช่าหรือใดๆก็แล้วแต่แต่วันนี้มองหาความโชคดีให้ได้นะคะมองหาความโชคดีให้ได้เอ้ยอย่างน้อยๆฉันก็ยังแบบว่าเออฉันอยู่ห้องเช่านะอย่างน้อยๆนะคะครูเพอรี่ก็แม้ว่าจะแบบ เราอยู่ห้องเช่าบางทีเนาะแน่นอนที่สุดกฎของห้องเช่ามันจะทำเสียงดังไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็โคตรโชคดีที่เรายังมีระเบียงข้างนอกนะคะยิ่งจะเป็นเหมือนคอนโดเลยเราสามารถที่จะมาทำอะไรตรงนี้ก็ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจว่าคนเขาจะหนวกหูฉันหรือเปล่านะคะมองหาความโชคดีของตัวเองให้ได้มองหาสิ่งดีๆในชีวิตของเราให้ได้นะคะ เนาะวันนี้เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ค่ะแต่สิ่งที่เรา control ได้คือตัวเราเองสิ่งที่เราควบคุมได้คือหัวใจและความคิดและความเชื่อของเรา ถ้าเราอยากจะเป็นคนโชคดีเราก็มองหาแต่ความโชคดีเราจะไม่ไปมองหาสิ่งที่เราไม่อยากได้สิ่งที่เราไม่ได้ปรารถนานะคะและแน่นอนที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดการที่คุณเป็นคนที่มีสีซื่อสัตย์ มีสีซื่อสัตย์คุณจะอยู่ที่แห่งไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีแต่ความเจริญคุณจะมีแต่ความโชคดีคุณจะมีแต่ความประสบความสำเร็จในชีวิตได้โคตรง่ายโคตรสบายนะคะแน่นอนที่สุดเนาะเพราะครูพลีพูดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ สี่ซื่อสัตย์นะคะ วันนี้เราจะโชคดีไม่ได้ถ้าวันนี้คุณยังคงเป็นคนที่ นะคะ ก่อนนอนเราจะชอบดูหนังผีหรือหนังอะไรประมาณนี้เนาะครูพลีเองเมื่อก่อนชอบมากๆเนาะเมื่อก่อนเราชอบดูมากๆเลยนะหนังผีเอ่ออะไรนะหมอปลา <laughs> เป็นครูพลีเป็น เอฟ ซี หมอปลานะเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนครูพลีเป็น เอฟ ซี หมอปลาถ้าใครที่ยังไม่รู้นะ <laughs> นะคะแต่เราอยากจะมีความโชคดีในชีวิต แต่ก่อนนอนเสพแต่เรื่องราวอะไรก็ไม่รู้หรือคิดทบทวนแต่เรื่องราวที่เราไม่พอใจใครต่างๆนานานะคะ ไม่พอใจคนโน้นคนนั้นคนนี้เอามาขบคิดก่อนที่เราจะนอนนะคะจิตใต้สำนึกของคุณก็จะจดยังคงจดจำเรื่องราวนั้นๆวันนี้แม้กระทั่งโทรศัพท์เองก็ยังจะต้องชาร์จแบตนะคะดังนั้นถ้าเราอยากที่จะเสกสร้างชีวิตของเราให้เป็นความโชคดีเราก็จะต้อง ใส่โปรแกรมในด้านดีๆนะคะให้จิตใต้สำนึกของเราได้โปรแกรมถึงแต่สิ่งดีๆก่อนเวลาที่เราจะนอนนะคะ ก่อนเวลาที่เราจะนอนให้เราได้โปรแกรมถึงสิ่งที่เราปรารถนาดูบ้านดูรถดูเงินสดๆดู ครอบครัวที่แบบ perfect ดู เรื่องการไปเที่ยวโน่นนั่นนี่นะคะดูในสิ่งที่เราปรารถนาอย่าเอาปัญหา มาอยู่ในจิตของเราตอนก่อนที่เราจะนอนให้จิตใต้สำนึกของเราเขาได้ทำงาน ดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาให้เราเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราก่อนจะหลับลงไปอ่ะเรายังคงทบทวนเรื่องที่เราไม่ได้ดั่งใจ มันก็ยังเรื่องราวนั้นๆมันจะถูกโยงกลับมาเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะดังนั้นคือวันนี้ไม่เกี่ยวว่า เราจะอยู่ในสถานที่ไหนๆก็แล้วแต่หรือคุณจะย้ายหนีที่ที่แบบว่า มีแต่คนลบๆเยอะมากเลยสถานที่ตรงนี้หรือว่าที่ทำงานฉันมีแต่คนลบๆหรือ ที่ห้องเช่าฉันมีแต่คนแบบเสียงดังโน่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ วันนี้ต่อให้เราย้ายหนีไปแข่งหนตำบลใดมันก็แล้วมันก็เหมือนเดิมถ้าจิตของคุณบวกไม่ได้นะคะวันนี้เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้แต่เราเปลี่ยนตัวเราเองได้เปลี่ยนให้จิตของเราเป็นคนที่คิดบวกได้นะคะเป็นคนที่คิดบวกได้หา เปลี่ยนเรื่องราวแปลความคิดแปลความเชื่อ ให้มันเป็นสิ่งที่ดีๆให้มันเป็นสิ่งที่บวกๆนะคะ เอออย่างน้อยๆฉันก็ยังมีห้องเช่าอย่างน้อยๆฉันก็มีที่นอนนะฉันไม่ต้องไปนอนข้างถนนนะโน่นนั่นนี่เราเปลี่ยน ให้มาคิดในด้านดีๆให้ได้เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะครูเพอรี่พูดไทยเป็นไทยได้ชัดเจนมากๆนะจ๊ะ ตามแม่ครูสิตานะเพราะครูเพอรี่เองจะเป็นคนที่พูดตรงๆอยู่แล้วด้วยนะคะบอกได้เลยว่าคุณจะ get ทันทีนะคะกฎแรงดูดกฎจักรวาลไม่ได้มีอะไรยากเพียงแต่ว่านะคะ ความยากมันจะอยู่ที่ความเชื่อของเราถ้าเราไม่เชื่อเราก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะได้เราก็แค่เชื่อแกล้งเชื่อนะคะ เพราะจินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลังเสมออยู่แล้วดังนั้นคือแกล้งเชื่อไปเถอะความเชื่อไม่ได้เสียตังค์นะคะก็เหมือนกับบุคคลระดับโลกที่เขาพูดนะคะว่า คนที่เหลือเฟือยังไงก็เหลือเฟืออยู่อย่างนั้นเนาะคนที่ขาดแคลนยังไงก็ขาดแคลนอยู่อย่างนั้นดังนั้นคือมาฝึกที่จิตของเรา ฝึกให้เราเป็นคนเหลือเฟือเหลือเฟือในที่นี้ต้องเหลือเฟือจากหัวใจของเราก่อนไม่ใช่เป็นเหลือเฟือที่ว่าฉันยังไม่มีรถเลยฉันยังไม่มีบ้านเลยเราก็จะไม่มีมันอยู่อย่างนั้นนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดคือเอาจิตของคุณไปให้มันถึง เรื่องนั้นก่อนเรื่องที่เรานั้นปรารถนาก่อนนะคะ วางจิตให้ถูกก่อนไลฟ์สดขายของเอ้ยวางจิตให้ถูกว่า ฉันช่างโชคดีเหลือเกินงานของฉันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยอะนะคะงานของฉันแค่แต่งตัวสวยๆนะนะคะ งานของฉันแค่แต่งตัวสวยๆแค่ออกมาแบ่งปันให้ผู้คนนะคะออกมาแบ่งปันให้ผู้คนในสิ่งที่เรารู้ คนเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องนะคะทุกคนค่ะนะคะ รู้ในสิ่งที่ว่าอะไรมันจะทำให้เราก้าวหน้ารู้ในสิ่งที่ว่าอะไรมันจะทำให้เราสำเร็จ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปรู้ทุกเรื่องทุกราวนะคะ ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปรู้ทุกเรื่อง เอ้ย เรื่องนี้ฉันยังไม่รู้เลย ไม่ต้องกังวลเลย คุณรู้แค่ว่านะคะ คิดแค่ว่าวันนี้ชีวิตชีวิตเนี้ยที่คุณเกิดมา คุณได้ทำอะไรให้สังคม คุณได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้แล้วหรือยัง ไม่ใช่วันๆเอาแต่ไปส่องคนอื่นเรื่องไร้สาระ ไม่ใช่วันๆเอาแต่ไปนั่งนินทานะคะ ไปนั่งอินทา ไปนั่งอิจฉาเขาโน่นนั่นนี่ ไม่มีวันที่คุณจะสำเร็จได้ตราบใดก็ตามถ้าคุณยังยินดีไม่เป็นนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ ดังนั้นคือโคตรง่ายเรานะคะ แค่วางจิตให้ถูกว่าเวลาที่เราไลฟ์สดขายของ คิดไปเลยว่าจักรวาลชอบความสุข จักรวาลชอบความสนุกนะคะ วางจิตให้ถูกอย่าไปวางจิตแค่ว่า ฉันจะขายได้เท่าไหร่ ไลฟ์นี้ฉันจะได้ยอดกี่แสนกี่ล้านกี่หมื่นอะไร พวกนั้นนะคะ เราจงวางจิตให้ ประมาณว่าเอ้ยฉันได้ส่งต่อสิ่งดีๆนะ ฉันได้ส่งต่อสินค้าของฉันโคตรดีเลย สินค้าของฉันใช้ดีทุกตัว คือแบบเราก็เป็นผลลัพธ์ให้ลูกค้าเห็นอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเนาะ ว่าผลิตภัณฑ์หุ่นดีแล้วก็ผอมให้ลูกค้าเห็น ผลิตภัณฑ์ผิวสวยแล้วก็ผิวสวยขึ้นออร่าขึ้นอยู่แล้ว หน้าก็ใสกิ๊กขึ้นบอกได้เลยนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนครูพลีไม่ได้หน้าใสอย่างนี้เนาะ ดังนั้นคือวางจิตให้ถูก ไปให้ถูกทางนะคะ ไปให้ถูกว่าเออเราปรารถนาดีต่อคนอื่นนะ เราอยากที่จะให้เขาได้คิดเป็นได้รู้จักวิธีแห่งความสำเร็จอะไรที่มันจะ มุ่งไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จของเรานะคะ ดังนั้นคือวันนี้แม้ใครจะคิดแม้ใครจะดูถูกอะไรยังไง เราไม่ต้องไปสนใจทำแค่ว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว วันนี้เราได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้แล้ว อย่างน้อยๆชาตินี้เกิดมามันโคตร ยอดเยี่ยมไม่เสียชาติเกิดนะคะ ดังนั้นคืออย่าไปสนใจกับคนที่ไม่ได้ชอบเรา เพราะเหนือสิ่งอื่นใดเราทำเราไม่สามารถทำให้ใครถูกใจได้ หมดทั้งโลกนะคะ เพราะคนของเรามันมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนจ๋าไปต่อเสมอนะคะ สร้างความเหลือเฟือในใจของคุณให้ได้ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สุขภาพกายคุณดี สุขภาพจิตเราก็จะดีตามไปด้วย เมื่อนั้นคุณจะเสกสร้างอะไรก็ได้นะคะ เมื่อนั้นคุณอยากจะดึงดูดอะไร คุณก็ดึงดูดได้หมด เมื่อใจของคุณมีความสุข มีความตื่นเต้น มีความร่าเริง มีแต่หัวใจแห่งการแบ่งปันนะคะ มีแต่หัวใจของการเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ที่ดีนะคะ เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม เมื่อคุณคู่ควรนะจ๊ะ อย่ากังวล อย่าสงสัยใดๆ ไปต่อเสมอนะคะ ทุกคนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนอีกเยอะแยะมากมายเลย คีย์วันนี้นะคะ สร้างความเหลือเฟือในใจของคุณให้เกิดขึ้นให้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปขอบคุณไปมองหาสิ่งที่เรามีแล้วขอบคุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เรามีแล้วมันจะขยายเติบโตเพิ่มพูนนะคะในสิ่งที่เราขาดมันจะสามารถขยายไปได้มันจะสามารถจะดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้เข้ามาได้เมื่อใจของเราเหลือเฟือนะคะและเราภูมิใจและเราดีใจกับสิ่งที่เรามีขอบคุณสำนึกรู้คุณนะคะกตัญญูรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งแม้กระทั่งตัวเราและสิ่งของรอบกายของเรานะคะ ไปต่อเสมอนะจ๊ะทุกคนค่ะง่ายๆสบายๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ <laughs> Love you.